พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยแกนนำนปชสมาชิกพรรคเพื่อไทยอดีตสสพรรคไทยรักไทยและมวลชนคนเสื้อแดงค่ะร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ทั้งจากไทยและกัมพูชารวม สองร้อยหกสิบห้า รูปณนครวัดจังหวัดเสียมราชประเทศกัมพูชาเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ทางการกัมพูชาอย่างเข้มงวด หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญตักบาตรในเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะพันตำรวจโททักษิณและนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวเปิดโอกาสให้แกนนำและแนวร่วมนปชรดน้ำดำหัวและรับพรปีใหม่ไทย จากนั้นพันตำรวจโททักษิณก็ใช้สายยางฉีดน้ำนะคะไปยังมวลชนคนเสื้อแดงที่รออยู่ด้านล่างนครวัดเพื่อร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ และขณะที่พันตำรวจโททักษิณเดินลงไปพบปะกับมวลชนก็ถูกสาดน้ำอย่างต่อเนื่องจนเปียกไปทั้งตัวเลยค่ะ พันตำรวจโททักษิณนะคะกล่าวขอบคุณมวลชนคนเสื้อแดงที่เดินทางมาให้กำลังใจและร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ในวันนี้โดยย้ำนะคะว่าต้องการกลับเมืองไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ขอให้สถานการณ์สงบเรียบร้อยกว่านี้ก่อนส่วนกรณีการสร้างความปรองดองในไทยนั้นฝ่ายค้านในฐานะตัวแทนประชาชนจะต้องทำตามความต้องการของประชาชนไม่อย่างนั้นจะถูกโดดเดี่ยวพร้อมกับเรียกร้องให้คนส่วนน้อยเสียสละเพื่อเสียงส่วนใหญ่ของประเทศค่ะ
สายน้ำ ที่ชุ่มฉ่ำนะคะดับไม่ฉีดน้ำนะคะพี่น้องเป็นสายแค่มาแล้วค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่
ครับ
ผมกับแกนนำแล้วก็พี่น้อง ทั่วไปเนี่ยได้ใกล้ชิดกันและมีจำนวนมากขนาดนี้นะครับ
อืม
คือตอนที่ผมมากัมพูชาสมัยก่อนๆก็ก็มีมาประมาณสัก พันคนพันกว่าๆแต่มาเที่ยวนี้มีหลายหมื่นคนก็
อืม
ถือว่าเป็น ทำให้ ความกระชุ่มกระชวยกลับคืนมาได้ดีทีเดียวเพราะว่าผมนี่เป็นคนที่ชอบอยู่กับประชาชน
ครับ อืมครับ
พอ ไม่ได้นานๆก็อาจจะ ลืมไปแล้วว่าเอ๊ะเราจะต้องปราศัยยังไงพูดจายังไงแต่พอเห็นพี่น้องมาเยอะๆก็รู้สึกว่า
ครับ
มันมันได้อารมณ์ได้ความรู้สึกอย่างเงี้ย
อืมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ท่านพูดอยู่ตลอดก็คือการกลับเมืองไทยนะฮะ
ครับ
การกลับเท่ๆเนี่ยหมายหมายความว่ายังไงอธิบายอีกที
ก็หมายความว่า เอ่อไม่ใช่ลักลอบกลับ
อืม
ก็กลับแบบถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ไม่กลับแบบที่ว่า นั่งเครื่องบินลงสนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
ไม่ใช่ไปรถหรือแอบเดินเท้าไปไม่ใช่ครับ
อืม ครับครับที่การการอ่าการกลับมา เอ่อจะนำไปสู่การที่ทำให้หมายถึงว่าการปรองดองต้องเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมครับหรือหรืออย่างไร
แน่นอนครับแน่นอนครับเมื่อบ้านเมืองยัง มีความขัดแย้งอยู่แรงแล้วผมมาก็มาเติมเชื้อ
อ่า
สู้ให้ทุกอย่างมันยุติแล้วดีกว่า
ครับครับอย่างอย่างท่านบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ท่านรู้สึกมั่นใจที่สุดว่าจะมีโอกาสได้กลับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอ็ยู่ใช่ไหมฮะ
ก หนึ่งมันหลายปีแล้วนะ <laughs> หนึ่งมันหกปีแล้วนะครับ
ครับ นะฮะ
อันที่สองก็ผมคิดว่า มันเป็นปีมหามงคล นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าจะเป็นปีที่ดีของบ้านเมือง นะครับ ประชาชนเองก็คงจะได้มีความหวัง ที่จะได้กลับไปทำมาหากินอย่างเดิม เปิดประตูบ้านมาก็ยิ้มให้ข้างบ้านได้ เพราะว่าไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเราคนละพวกกันอีกต่อไป
ครับ อือฮึ
พันตำรวจโททักษิณกล่าวถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะว่าจะต้องมีการพูดคุยกันทั้งในระดับผู้ปฏิบัติการและระดับผู้ออกนโยบายเนื่องจากสงครามมักจะยุติบนโต๊ะเจรจาเพื่อไม่ให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไปมากกว่านี้ ส่วนการทำรัฐประหารถือว่าเป็นเรื่องที่คิดง่ายแต่ทำยากเพราะคนไทยจะไม่ยอมรับโดยย้ำนะคะว่าทหารมักจะใช้ประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์ในการก่อรัฐประหารหากคนไทยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันแล้วก็จะไม่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารซ้ำรอยอย่างแน่นอนพันตำรวจโททักษิณยังได้กล่าวอวยพรให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนื่องในเทศกาลสงกรานต์โดยระบุว่าขอให้มีกำลังใจในการทำงานเพื่อประชาชนและเชื่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่นเนื่องจากเป็นคนสมองไวแต่ปากไม่ไวค่ะ